โจทย์ pronoun แนวนี้เนี่ยออกสอบทุกครั้ง100 ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะต้องแม่นไปนะครับ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีพวก they, their, them, themselves มาให้ ช่องว่างอยู่หน้าคำว่า scheduled จำฮะ schedule ถ้าเป็นคำนามมันจะแปลว่าตารางเวลา แต่ถ้าเกิดเป็น verb มันจะแปลว่า ลงตารางเวลาว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อไหร่ แต่เป็น adjective ได้ฮะ ถ้าเป็น adjective มันจะลงท้ายด้วย ed เสมอฮะ แปลว่าที่ถูกวางแผนไว้ว่าจะทำเวลานั้นเวลานี้ ในข้อนี้นะครับ scheduled เป็น adjective ฮะ ซึ่งขยายคำว่า appointments แปลว่าการนัดหมายที่ได้ลงตารางเวลาไว้ว่าจะต้องมาเจอกันตอน 8 โมงเช้านะ อะไรแบบนั้น สรุปง่ายๆนะ ช่องว่างอยู่หน้ากลุ่มคำนาม เรามองข้าม adjective ไปก่อนก็ได้ เพราะมันเป็นส่วนขยาย สรุปช่องว่างอยู่หน้าคำนามคือ appointments มาตัด choice กัน A they they แปลว่าพวกเขา มันเป็น pronoun แบบ subject ฮะ subject มักจะอยู่หน้า verb ดังนั้นข้อ A เนี่ยผิดนะครับครูเบิร์ตหนูมอง schedule ตรงนี้เป็น verb ได้ไหม จริงๆได้แต่ว่าความหมายมันจะเพี้ยนไป เดี๋ยวค่อยแปลให้ฟังนะ แต่ผิดไปก่อนแล้วกัน B boy their their เนี่ยมันแปลว่าของพวกเขา มันมักจะนำหน้าคำนาม their car, their cat, their dog อะไรเงี้ย หมาของพวกเขา รายงานของพวกเขา their report อะไรพวกเนี้ย ดังนั้นได้นะ เพราะ their นำหน้าคำนามคือ appointments ได้เว้ย ส่วน them นะฮะ เป็น pronoun แบบ object มันมักจะอยู่หลัง verb หรือหลัง prepo them เนี่ยมักจะอยู่หลัง verb หรือหลัง preposition พวก in, on, at, by, with อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้อยู่หลัง prepo ก็จริง เพียงแต่ว่ามันผิดเพราะว่ามี appointments เป็นคำนามตามมาฮะ มี object เป็น them ไปแล้วจะมา appointments อีกอ่ะมันดูเยอะไปไหมแล้วความหมายมันก็ดูงงมาก ก็เลยผิดไป themselves แปลว่าตัวของพวกเขาจะคล้ายกับ them เลยฮะ มันมักจะอยู่ในตำแหน่งของ object มักจะอยู่หลัง verb หรือหลัง prepo มากกว่านะครับ แต่อย่างข้อนี้มันมีคำนามมาให้แล้ว selves โอเค มันมักจะอยู่หลัง verb หลัง prepo มากกว่า แต่ในข้อนี้มันมี scheduled appointments ตามมา ก็เลยใช้ themselves หรือ them เนี่ยไม่ได้นะครับ ตอบเป็นข้อ B boy เดี๋ยวลองแปลให้ฟังนะว่า B boy เหมาะยังไง เขาบอกว่า all applicants แปลว่าผู้สมัครงาน should arrive 10 minutes before their scheduled appointments คนสมัครงานทุกคนเลยนะ ควรจะมาถึง 10 นาทีก่อนการนัดหมายที่ได้กำหนดเอาไว้ของพวกเขา พูดง่ายๆเลย ควรมาถึง 10 นาทีก่อนที่นัดหมายก่อนเวลานัดหมายของพวกเขา ก่อนการนัดหมายของพวกเขา they เนี่ยผิด ถ้าเกิดเรามอง scheduled เป็น verb นะฮะ มันจะแปลว่า ลงตารางเวลาหรือนัดหมาย มันจะกลายเป็นว่าผู้สมัครทั้งหมดควรจะมาถึง 10 นาทีก่อน พวกเขานัดหมาย ก่อนพวกเขานัดหมายลงเวลากันไว้อะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเตือนว่าควรมาถึงก่อน 10 นาทีเนี่ย แสดงว่านัดกันแล้วนะฮะ ถ้านัดกันแล้วต้องเป็นข้อ B boy ฮะ their scheduled appointments before เนี่ยมันเป็นคำที่หลากหลายนิดนึง อาจจะถือว่าเป็น prepo ก็ได้ ถ้าเป็น preposition จะอยู่หน้าคำนามแบบนี้ได้ หรือมองว่าเป็น conjunction คำเชื่อมประโยคก็ได้ ถ้าเป็น conjunction ก็จะมี subject verb ตามมาได้ แต่อย่างที่บอกตอบ they ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็น they แล้ว verb ความหมายจะไม่เข้ากับบริบทนี้ ข้อนี้ท้าทายนิดนึง วัดทั้ง grammar และการแปลเล็กๆ น้อยๆนะจ๊ะ ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ คำคมวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับชีวิตจริงครูเบิร์ตวันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า sometimes you have to remind yourself it's not a loss. Loss แปลว่าความสูญเสีย It's a lesson. Lesson คือบทเรียน บางครั้งนะคุณจำเป็นต้องย้ำเตือนตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นบทเรียนฮะ คือเคยเล่าไปในตอนไลฟ์สดแล้วแหละครูเบิร์ตเนี่ยเคยทำห้องให้สุนัขอยู่ครั้งแรกนะก็คือแค่เทปูนเฉยๆแล้วปรากฏว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่ก็เลยซื้อบ้านหมามา พอซื้อบ้านหมามา มันทำความสะอาดได้ไม่เยอะสนิมก็กินก็เลยต้องรื้อไป ก็เลยสร้างเป็นห้องหมาเลย พอสร้างเป็นห้องน้องหมานะฮะปรากฏทรุด ทรุดก็เลยต้องทุบทำใหม่ อันเนี้ยตอนนี้ถึงอยู่ในขั้นกำลังทุบอยู่ แล้วต้องทำใหม่เสียเงินเยอะมากนะฮะวันนี้ต้องจ่ายตังค์รู้สึกเจ็บปวดมาก แต่ครูเบิร์ตบอกตัวเองว่ามันเป็นบทเรียนฮะมันไม่ใช่การสูญเสีย เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดชีวิตเราเกิดมา อยากที่จะมีชีวิตอยู่รอดไปวันๆเราทำได้อยู่แล้ว ถูกเปล่าเราก็ไม่ต้องแบบขวนขวายอะไรมาก ไม่ต้องพัฒนาตัวเองอะไรมากก็ได้ หาข้าวกินเป็นมื้อๆครูเบิร์ตว่าไม่น่าจะเกินความสามารถครูเบิร์ตแต่ทำไมครูเบิร์ตจะต้องทำเรื่องให้มันวุ่นวายด้วย เพราะเราต้องการรับประสบการณ์ถูกไหมฮะ เราต้องการมีประสบการณ์เฮ้ยเราอยากเลี้ยงสุนัขอ่ะเราอยากมีประสบการณ์เลี้ยงสุนัข ถ้าอยากมีประสบการณ์มันย่อมต้องเจอความเจ็บปวด ต้องเจอข้อเสียของการเลี้ยงสุนัข เช่น เราจำเป็นที่จะต้องหาบ้านให้มันอยู่ดีๆ อะไรแบบนี้ยังไงยังไงมันก็ต้องเจอทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นไปซะหมดนะฮะ ดังนั้นพอได้ยินคำคมอันนี้ครูเบิร์ตก็โล่งใจกดเงินจ่ายตังไปนะครับ ด้วยเหงื่อที่แตกพรากๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ต้องย้ำเตือนตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้บ้านสุนัขของครูเบิร์ตด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ